สวัสดีครับ การเมืองแบบบ้านเราบ้านเมืองเราการเมืองแบบประชาธิปไตยเนี่ยมันก็ดีอย่างไม่ดีอย่างนะมันเถียงกันไม่จบไม่สิ้นนะโอ้โห แล้วมันก็โกงกันด้วยมันสารพัดนะถ้าแบบมันไม่ค่อยเด็ดขาดนะใช้กฎหมายก็ ต่างคนต่างตีนะเรียนมาที่เดียวกันเนี่ยแล้วคนต่างคนต่างใช้นะกฎหมายนะคนหนึ่งว่าผิดคนหนึ่งว่าถูกโอ้โห พอๆกับทนายนี่แหละรู้ว่าผิดกันยังบอกว่าถูกนะงง ไม่แปลกอะไรนักการเมืองเรามันจะเถียงกัน FC แต่ละฝั่งมันจะเถียงกันอะ ทางนี้ก็ว่ากูถูกทางนี้ก็ว่ากูถูกเถียงกันสารพัดโหนี่แหละประชาธิปไตยมันก็ต้องมีเถียงมีถูกมีผิดบ้างแบบนี้มันเป็นสีสันการเมืองนะตลกดีอะเถียงกันแบบนี้ ขณะมาเลือกตั้งมันยังจัดตั้งไม่ได้เถียงกันแบบนี้แต่ประชาชนที่จะตายอะเศรษฐกิจไปไม่เป็นเลยตอนนี้หนักเลย โอ้โหยุคพระเฒ่าทักษิณเป็นเนี่ยโอ้โหดีวันดีคืนเศรษฐกิจไปไล่ออกโอ้โห ว่าโกงบ้านโกงเมืองยุคนี้หนักกว่าพ่อใหญ่ทักษิณอีกโอ้โห ยุคนี้หนักยุคพ่อใหญ่ทักษิณอีกระบอบนี้หนักกว่าพ่อใหญ่ทักษิณอีก ระบอบนี้บ้านเมืองสงบแต่ประชาชนจะตายระบอบทักษิณโอ้โห ประชาชนยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งหลักตั้งฐานได้เลยแต่ละคนอ่ะโอ้โห มายุคนี้โอ้โหสารพัดปัญหาแต่ไม่มีใครออกมาประท้วงยุคพ่อใหญ่ทักษิณคนประท้วงเต็มเลยแต่ว่าประชาชนอยู่ดีกินดียุคนี้ คนที่เคยประท้วงน่ะไปไหนหมดแหละมองผิดเป็นถูกมองถูกเป็นผิด นะ คนที่เคยประท้วงไปไหนหมดแล้วเต็มถนนน่ะ ยุคที่มันหนักที่สุดแล้วนะเนี่ยตอนนี้นะหนักกว่าพ่อใหญ่ทักษิณเลยนะไปไหนกันหมดนะโอ้โห มันทำไมไม่เห็นหน้าเห็นตาอะไรสุกยุคนี้มันเป็นอะไรหรือว่ามันโดนอะไร อุดหูอุดตาไว้ ไปไหนกันหมดโอ้โหยุคพ่อใหญ่ทักษิณนะ โอ้โหประชาชนก็ไปลงเกมการเมืองไปตามหัวหน้าตามกลุ่มชุมนุมเขาว่ามันไม่ดีมันไม่ดีทั้งที่เจ้าของอยู่ดีกินดีอ่ะขายของก็ดีโอ้โหทุกวันขายดิบขายดียุคนั้นน่ะ ยุคปี50 51 52 53เนี่ยโอ้โหขายของโคตรดีอ่ะ56 57เนี่ยโอ้โหขนาดว่าน้ำท่วมมาแป๊บเดียวมันยังขายของดีอ่ะ ไปตามเขาไปไล่ออกโอ้โหงงแล้วตกมา 7-8 ปีโอ้ขายของแทบไม่ค่อยดีเลย ตอนนี้น่ะ เป็นไงล่ะครับตอนนี้น่ะสบายดีกันไหมไปไล่ออกแล้วเป็นไงอ่ะประชาชนสบายดีกันไหม คนที่เขาอยู่สบายพวกแกนนำเขาสบายเลยมีเงินมีทองเลยแต่ประชาชนที่ไปด้วยนะลำบากลำบน เป็นไงล่ะครับต้องจำเป็นบทเรียนนะครับยุคที่ดีที่สุดยุคพลเอกทักษิณนะครับขายดิบขายดีของนะครับ จำไว้เลยนะครับเราไม่ต้อง รัฐบาลใดก็ช่างถ้าทำให้เราอยู่ดีกินดีทำให้เราค้าขายดีมีเงินมีทองน่ะ เราไม่ต้องไปตามเกมเขาดอกคนที่ขัดเสียผลประโยชน์เราไม่ต้องตามเกมเราอยู่ดีกินดีพอ ยุคพ่อใหญ่ทักษิณนะยิ่งลักษณ์นะที่ว่าการเมืองวุ่นวายนะขายของยังดีนะขายของขายดิบขายดีนะประชาชนลืมตาอ้าปากได้นะยุคนั้นน่ะ ยุคที่ผ่านมานะ เรียบร้อยเงินเก็บก็เรียบร้อย แค่นี้แหละครับขอบคุณครับ